มากคือจังหวัดชลบุรีนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นการชนกันระหว่างกลุ่มบ้านใหญ่สกุลคุณปลื้มกับคณะก้าวหน้าเปลี่ยนชลบุรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลจะออกมาเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนชาวชลบุรีเอง
นอนอีกคืนนึง
บรรยากาศก่อนเปิดหีบจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามจากคุณสุนันทาบำรุงสวนรายงานจากหน่วยเลือกตั้งภายในสนามกีฬาสวนหลวงเฉลิมพระเกียรติร
เขาใช้โปรยเราหมดเลยอ่ะ ไม่เปลี่ยนโพยเลย
.9 ชลบุรีสเตเดียมครับ เชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ปุ๊บเลยหรืออะไรวะ
ตอนพี่ดวงรัดคิวอะ
ขอบคุณค่ะ บรรยากาศก่อนการเปิดหีบเลือกตั้ง ตัวนายกแล้วก็สอบจ.ชลบุรีนะคะ ในเขตพื้นที่เลือกตั้งที่ 5 ภายใน ชลบุรีสเตเดียมแห่งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะคะ เดินทางเข้ามาเพื่อที่จะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไว้รอรับผู้มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเลือกตั้งภายในนี้ค่ะ หลังจากที่ห่างหายสำหรับการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นไปนาน ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพก่อนการเปิดหีบการเลือกตั้ง
เหนื่อยมาก
ณ จุดที่ดิฉันอยู่นี้ก็มีด้วยกันถึง 4 หน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะ อยู่ในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่ 5 มีผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดนะคะ ที่จะเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ 2,451 คน โดยเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยพร้อมเปิดหีบให้ประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์ได้นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ท่ามกลางการวางมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้นเลยทีเดียวซึ่งในทุกๆหน่วยเลือกตั้งค่ะ เขาก็จะใช้มาตรการตามกฎหมายเลือกตั้ง ควบคู่ไปกับการวางมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่อสม.ประจำหน้าที่นะคะคอยตรวจคัดกรองผู้ที่มาใช้สิทธิ์บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งทุกๆหน่วย
แป๊บเดียวเองอะเนาะ สีเปลี่ยนเลย
โดยเตรียมเจลล้างมือนะคะ ไว้บริการให้กับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ พร้อมทั้งมาตรการให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งเตรียมคูหาพิเศษไว้สำหรับผู้ที่มาใช้สิทธิ์และเขาเข้าข่ายในการที่จะต้องระวังโรคด้วย
ยังไงจะเห็นอะ
ขณะที่ในภาพรวมของจังหวัดชลบุรีนะคะ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 1,155,686 คน จากทั้งหมด 11 อำเภอ โดยมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 2,054 หน่วยนะคะ คุณผู้ชมคะ ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมเกือบเท่าตัวนะคะ จากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีผู้สมัครนายกอบจ.ทั้งหมด 4 ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด 42 ท่านโดยในส่วนของการชิงชัยตำแหน่งเก้าอี้นายกอบจ.นั้นนะคะทางนี้ก็เป็นการชิงชัยกันระหว่าง
เขาตัดไปแล้วเจ๊ เสียไปก็ไม่มีประโยชน์
บ้านใหญ่นะคะ
จริงเหรอ
ก็เกตมันดับแล้ว
ตระกูล
ไม่ใหญ่วะ
ดังนะคะ อดีตนายกอบจ.หลายสมัยกับหน้าใหม่ค่ะที่มาลงสมัครในนามคณะก้าวหน้าเปลี่ยน
เขาไปเสียบที่ไหนอะที่น่ะ
พอแบงค์ไหม
ชลบุรี ส่วนทางด้านท่านปลัดอบจ.ชลบุรีในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งท่านได้มีการคาดการณ์กันนะคะว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า75%
ก็คาดว่าประชาชนจะมาใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็มีความคาดหวังว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 75% นะคะก็คิดว่าเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่นะคะแล้วไม่เลือกว่าจะเป็นบุคลากรและอีกทั้งคณะกรรมการกกต.ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็ได้มอบหมายให้กับทางอำเภอนะคะเป็นผู้ช่วยในด้านต่างๆซึ่งทางอำเภออย่างเช่นวันนี้ก็ได้มีหน้าที่อะไรหลายๆอย่างซึ่งเสริมเราเนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเรามีพื้นที่เต็มทั้งจังหวัดจึงทำให้การทำงานเนี่ยต้องได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากพื้นที่จึงทำให้งานของเราคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆค่ะ
ส่วนมาตรการป้องกันและดูแลความเรียบร้อยในโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งนะคะทางกกต.ชลบุรีได้ใช้มาตรการ 4 ประสานต้านทุจริตทั้งมาตรการเข้มของผู้ตรวจการเลือกตั้งชุดตำรวจตรวจขึ้นที่เร็วผู้นำท้องถิ่นเจาะลึกกระแสข่าวในพื้นที่และการร่วมกันสอดส่องความเรียบร้อยแจ้งเบาะแสจากพี่น้องประชาชนซึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะพบว่าไม่มีการร้องเรียนหรือว่าการแจ้งการทุจริตแต่อย่างใดนะคะจะมีก็เพียงแค่การทำลายป้ายหาเสียงเท่านั้น ขณะที่ในส่วนของผู้สื่อข่าวค่ะก็ลงพื้นที่ไปสำรวจดูตามสถานบันเทิงและสถานบริการต่างๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะในเขตพื้นที่เมืองพัทยาไม่พบนะคะว่ามีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะทั้งถนน Walking Street พัทยาใต้ผับบาร์ภายในซอยบัวขาวบาร์ภายในซอย 6ถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาถนนพัทยาสาย 3และร้านอาหารต่างๆนะคะผู้ประกอบการต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่มีการลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใด
ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี หรือจังหวัดอื่นก็ตามนะครับ ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อ แสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องถิ่น จะได้แก้ปัญหาในท้องถิ่นของตนเองได้ถูก ตรงกับจุดนะครับ กับที่เราต้องการออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งบัตรประชาชนที่หมดอายุนั้นก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ หรือบัตรอื่นหลักเอกสารหลักฐานอื่นที่ทางราชการออกให้ ซึ่งจะต้องมี รูปถ่ายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทุกสิทธิ์ทุกเสียงนะคะคือพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติค่ะอย่าลืมนะคะออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะวันนี้บรรยากาศในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นใจเลยทีเดียวนะคะท้องฟ้าเปิดและแจ่มใสอย่าลืมค่ะพกบัตรประชาชนพกหน้ากากอนามัยเข้าคูหากาเบอร์ที่ท่านเลือกนะคะแล้วพบกันที่หน่วยเลือกตั้งสุนันทาบำรุงสวน NBT จันทบุรีรายงานจากชลบุรีสเตเดียมค่ะ
เออไม่งงนะ
ค่ะขอบคุณคุณสุนันทาด้วย
ขอบคุณคุณสุนันทาครับ
ทำไมคุณจันทบุรีคุณอยากจันทบุร
นะคะ พาไปดูที่สุราษฎร์ธานี
แต่คุณรายงานจากชลบุรีสเตเดียมเป็นกูงงแล้วกูต้องตายตรงนี้แน่นอนอ่ะ เป็นคนที่ไหน คนที่ไหนคนชลบุรี